มา
Here we go with five, four,
โหคนใหม่เพียบเลยวันนี้
two,
Two one ต่อย
go!
ไป ฮึบ
เกร็งหน้าท้องไว้
โอ้โหเขาเป็นจังหวะมากทุกคนฮึบ เอา ซ้ายแล้วก็ขวาไป ฮึบ
มันไม่เร็วนะคะ
ฮึบ
แต่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่เกร็งหน้าท้องนะคะ
ฮึบ โอเค
ต่อยไปแรงๆ one ไป
stop อ่ะไปคุณ
นี่แตะไปเท้า
ไปเรื่อยๆอย่าออกไปข้างนอกนะคะ
แบบนี้นะ
อ่าใช่ค่ะได้เลยขาขวาก่อนใช่ไหม
ขาขวาก่อน
ไป ฮึบ ไปเรื่อยๆอ้าว
ไปหน้าท้องไป
ฮึบ
ไปเตะสูง
เตะ
ไป
ไป ฮึบ
ไปเกร็งหน้าท้องเตะสูง
ฮึบ ไป
ไป
โอเคมา
เราเลิกเร็วไปแล้ว
ต่อไปนะคะ ท่าที่สามอย่าลืม squat แล้วก็
ทวิต
twist อ่ะ
เป็นหน้าท้อง
ไป
ไปด้านหลัง
ฮึบ สวยงามไหม ต้องขอสวยงามไหมทุกคน ไม่สวยบอกสวย
ไม่มี choice ให้เลือก
ไม่มี choice ค่ะอยู่เพจนี้ไม่มี choice ให้เลือกนะคะทุกคน
ถามทำไมก่อน ดูตูดเก๋คนเลยเนี่ยดูตูดเก๋เต็มตาเลย
ใครชอบกะละมังมานี่เลย
ขาขวาก่อนนะ
Three, two, one,
ไป
ฮึบ
ยก
ไฮแดนใช่ไหม
ขึ้น
ฮู้
ขึ้น เปิด
ฮึบ
ขึ้น เปิดยกสูงๆค่ะ
ฮึบ
มา
อ้าว ไป ฮึบ
เปิด มา
ไป
ไป
โอเค
ห้าสี่
ท่าสี่อ่ะท่าหนึ่งท่าเลย
อ๋อไปไหนไม่ได้ทุกคนฉันต้องไปนิดนึง
เธอเป็นแขกเธอต้องทำเยอะหน่อย
ใช่
ชก ฮึบ ฮึบ
ย่อไว้นะคะทุกคน
ใช่ท่าหนึ่งไง
ท่าย่อ
อ้าว ฮู้ ไปเรื่อยๆชก ชก ไป ฮึบ อ้าวโอเคแม่ไป <laughs> แม่ประจำที่ ฮู้
Three, two, one, go!
ใช่เกร็งหน้าท้องเตะสูง
ไป เราจะเราจะย่อทำไม อ้าว ฮึบ
เตะสูงสูงนะคะ
ขาตึง
ใช่เตะแบบช็อต
ขาตึงเลย
เสยปลายคางค่ะทุกคนเสยปลายคาง
ฮะ เสยคางด้วย โอเค
หมุนหมุนหมุน
อ่ะสควอตนะคะทุกคน
ดูตูดเก๋อีกรอบ
เก่งหน้าท้องนะคะ
นี่ถ้าถ้าถ้ารอ
Two, one, go!
ไป twist ปึ๊บ อ้าว ไปเรื่อยๆฮึบ ขวา
ตูดมากเลยตอนนี้
ซ้าย
เมื่อวานเล่นตูดเหมือนกัน
ขวา
เมื่อวานก็ตูด
อ้าว สอบ อ่ะ
อ่ะให้แขกให้แขกให้
แขกมา
ให้เดี๋ยวแล้วก็ต่อด้วยนี้เลย
Last one.
ไม่
ขานะคะใช่ไหม
เดี๋ยวต้องพักหนึ่ง
Two, one, go!
ขาหนึ่ง อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ฮึบ
ขึ้น มา
ฮึบ ไปเรื่อยๆฮู้
มาขึ้นสูง ข้าง ขึ้น
ท่านี้เหมือนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ
แต่ว่ามันโตนะ
รอบที่แล้วนี่อยู่แถวล้อรถใช่ไหม
อ่าจบแล้วหนึ่งเซตโอเค
อ๋อมันจบรอบนึง
ใครมีชาตอนนี้นะคะเอามากินเอามากินไม่งั้นนะ มันจะไม่ได้ประสิทธิภาพทุกคน
ถ้าถ้าถ้าที่สี่น้องแอลก็เห็นน้องหมาทำบ่อย
อ๋อมีหน้านางเลือกนางเลือกท่านี้โดยเฉพาะนางเห็นนางเห็นบีเกิลที่บ้าน
คุณ ลูกดิฉันเป็นผู้หญิง
อ๋อ
แต่ลูกลูกเธอ
ลูกดิฉันนั่งแบบนี้ ลูกดิฉันสควอตฉี่นะคะ
โอ้
จริงเหรอ
โห
แล้วเวลา
ไม่อย่างนี้เหรอ
แล้วเวลานางอือนะคะประสิทธิภาพในการสควอตนางสูงมากนะคะนางเขย่งด้วยนะคะ
ขย่งด้วยได้น่องด้วยได้
ใช่
นี่
น่องด้วย
ใช่ นางซูโม่สควอต
แสดงว่า บ้านท้ายที่บ้านต้องสวย
ป๊เปี๊ยะโดนตีทุกวัน
หัวเปียโดนตีทุกวันคืออะไรวะ
วันวันนี้ได้ข่าวว่าปูด่างหมดไปต้นหนึ่ง
วันนี้
จานรองแก้วอีก
ใช่ นางเรกชะที่รองจานไปแล้วนะคะ
อย่าเลี้ยงเลยดีกว่าบีเกิล
เลี้ยงได้ค่ะทุกคนอยากได้ความบันเทิงเลี้ยงบีเกิลค่ะใช่
อ๋อเลี้ยงได้ โอ้
คุณจะคุณจะมีเรื่องที่ต้อง cardio ทุกวัน
อ่า
ใช่
เก็บซ้ายเก็บขวาเก็บซ้ายเก็บขวาได้บริหารข้อมือตีลูกโพโพโพ
ถ้า ถ้ากลัวเหงาก็เลี้ยงนะคะแต่ถ้ากลัวทรัพย์สินเสียหายอย่าเลี้ยงเลยดีกว่า
ใช่
บ้าบอ
เดี๋ยวก็กินโน่นเดี๋ยวก็กินนี่เนาะ
เออ เออ
ทุกคนอย่าไปชี้ที่หมาเราต้องเก็บของให้ดี
อ้าวโอเคมาเตรียมเซตสอง
เซตสอง
อย่าเมานาน
บอกว่าสวยทั้งสามคนเลยอยากมีหน้าท้องแบบนี้บ้างทำยังไงโค้ชซินดี้
โอ้โห
เข้าโปรแกรมค่ะเข้าโปรแกรม
เข้าไปกัน
เข้าโปรแกรมเลยค่ะ
เข้าโปรแกรมใช่ถ้าคุณออกกำลังถ้าคุณออกกำลังกายสองเดือนแล้วท้องไม่ยุบแล้วว่าพิจารณาว่าแบบสงสัยต้องหาคนช่วยหาตัวช่วย
สวัสดี อ่า
ใช่
สองเดือนนี่ก็คือเยอะแล้วค่ะถ้ามันไม่ยุบ
บางคนรอมานานแล้วใช่ไหม
ใช่มันอยู่ที่กินไม่ถูกถ้าออกสองเดือนแล้วยังไม่ยุบเนี่ยสงสัยต้องหาคนช่วยแล้ว
อ่าโอเคสวัสดีนะคะคุณพับพรึงสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ มาเลยอ่ะ พร้อมเซตสองเตรียมตัว
อย่าลืมหายใจด้วยนะคะอย่ากั้นหายใจนะเวลาสควอตแล้วทุกคนจะ
เตรียมตัวนะคะทุกคน
หายใจ
อ่ะ
ไม่ไม่ดีเท่าไหร่เวลาที่เราออกแรงให้เราพ่นลงไปเลย
อ่ะ
อย่างนี้
อ่ะปั๊มหัวใจเร็วอันนี้นางงาม number one นะคะ
ฮู้
ท่าท่าท่าแรกนะคะถ้าย่อได้หน้าขาจะได้ทำงานด้วย
ปั๊มหัว
อ่ะ
มา ย่อไว้นิดหนึ่งพับสะโพกไปด้านหลังกำมือขึ้นมา เกร็งหน้าท้อง
Two, one, go!
ไป ฮู ฮึบ ฮึบ อ้าวขวา ซ้ายขวา ซ้ายไปเรื่อยๆอึ๊บ ฮึบ ฮึบ
ย่อไว้ย่อไว้
ย่อ ย่อ
เก่งหน้าท้องค่ะ
อ้าว ฟู่ อ่ะ
ขออนุญาตนะคะแจ้งเตือนหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ เล่นท้องอันนี้ท่านี้เล่นท้อง
มา
ฟู่
เตะ ดึง เตะ ดึงเข่าสูงเตะสูงสูง
ฮึบ
ใครไม่คืนตังค์นะคะคิดถึงหน้าไว้
อ้าวไปเร็ว
ขาไม่พอเลยอ่ะมาบอกว่าจะ อยากจะมีเท้าอีกแล้วใส่หลายเท้า
อ้าวโอเค มาสควอตกัน
พับสะโพกไปด้านหลังนะคะ
เชือกรองเท้าหลุดด้วย อ้าวไป twist ฮึบ ฮู้ ฮึบย่อลึกๆนะคะ
โอ้ย
ได้ทั้งตูดได้ทั้งขา
โอ้ย
อึ๊บ
ขับลมด้วยเปล่าเก๋
อ้าว
ระวังขับลมด้วยนะ
ยังไม่ได้กินน้ำขิงเลยวันนี้ อ้าวไป ฮึบ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเข้าก้นแล้วค่ะทุกคน
เข้าก้น อ้าว
มา
ฮึบ อ้าว
ดีค่ะ
ฮึบ
ฮึ ฮึ
ไปเรื่อยๆ
ใครอยากกระชับสะโพกนะคะท่านี้ช่วยได้นะคะแล้วก็
ฮึบ ฮึบ
ใครที่ เจ็บหัวเข่าคุกเข่าไม่ได้นะคะก็ทำท่านี้ได้เลย
อา
เหมือน่ไฮแดนเหมือนไฮแดน
ค่ะ
โอเค อ่ะ
อ่ะใช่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 
ฉัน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 
ฉันต่อค่ะทุกคน
อ่ะ ชกนะคะเตรียมชก
วันไป
ไป ฮึบ ฮึบ ไปซ้ายขวา
เก่งหน้าท้องด้วยย่อขาไว้นะคะ
ซ้าย ไม่เคยต่อยมวยได้ดูแมนขนาดนี้มาก่อน
ย่อขาไว้ย่อขาไว้
ฮึบ อ้าว ฮึบโอเค
เซตสองเซตสอง ราวสอง
Four, three, two, one, go!
ฮึบ ไป ชูขึ้นเตะไปข้างหน้า
ไป
ขาตึง
นอกจากขาตึงแล้วตอนนี้หูตึงไปหมดเลย
เดี๋ยวหูตึงนี่เป็นเพราะวัยหรือเปล่า
พูดแล้ว
ฮึบ อ่ามาสควอต
มันเร็วเหมือนกันนะ
โอ้ย
คนมาเร็วเลย
หายใจ หายใจทันไหมทุกคน อ้าว
วัน
ไป ฮึบ ฮึบ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ฮึบ
เก๋บอกไม่มีใครช่วย
อ้าว เออปกติเราไลฟ์นี่เราจะพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
ใช่
อ้าวไป
ค่ะ
ฮู้ สวัสดีพี่นางค่ะ
อันนี้ก็จบ
อันนี้ยังไม่จบใช่ไหม
จบแล้วสองสอง
อ๋อจบแล้วเราไม่ต่อยแล้วเนาะไปขึ้น
ฮึบอ้าว
ไป
ฮึบ
ค่ะ
ฮึบ ฮึบ เตะ
แม่พอช่วยนะคะ
อ้าว
แล้วจะไม่โดน้
ฮู ฮึบ
ค่ะ
อ่ะไปเร็ว ฮู้ ฮึบ
สูง
ฮึบ สวัสดีคุณสันด้วยนะคะคุณสันมา
ฮ่า
โอเค
ดีใจที่ได้ยินเสียงระฆัง
แปะเขาให้แปะกันด้วยนะแปะจบ
ยังยังไม่จบ
ยังไง
เราเล่นอีกเซตหนึ่งเพราะวันนี้เรามาสามคน
แปะเซตสองไง
อ๋อ อ้าวพักดื่มน้ำดื่มชาเร็วทุกคน
เนี่ยเนี่ยตัวเวลาตัวอยู่หน้าตัวขาวขึ้นเลยแหละ
อ้าว อ่านคอมเมนต์หน่อย
อยู่หน้าตัวขาวขึ้นเลย
ฮู้ โอ้โหวันนี้นะคะสามร้อยท่านนะคะสวัสดีค่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
พี่จินบอกว่าอยู่ข้างหน้า
อ๋อ เอาเอาคุณอะตกแล้วคุณอะตกมาคุณ คุณอะตกตลอดเลยอ่าโอเคสวัสดีสามร้อยท่านนะคะแชร์กันหรือยังคะทุกคนแชร์แล้วอย่าลืมกดสองให้ด้วยนะคะทุกคนอย่าดูอย่าดูเฉยๆอย่าดูเฉยๆนะคะลุกขึ้นมาทำด้วยแล้วก็แชร์ด้วย
สิ้นเดือนนี่ควรคิดถึงเรื่องอะไร จะสิ้นเดือนแล้วเนี่ย
ฮะ สิ้นเดือนแล้วเหรอเงินเดือนออก
อ๋อใช่ เงินเดือนออกคุณทำอะไรดี
อ่า กินสิคะ กินเค้กกินเค้กพูดถึง
สิ้นเดือนแล้วก็ต้อง
กินอะไร
จัดการเรื่องรายจ่ายจัดการ
ใช่
อ่า
บริหารว่าจะซื้ออะไรอาหารสุขภาพของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบ่ริหารจัดการเงินที่เรามีให้ดีแล้วก็อ่าแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาดูแลรูปรูปร่างรูป
ใช รูปร่าง
รูปร่างสุขภาพนะคะ
ใช่
อืม
ไม่ได้กินเหรอ
กินอะไร
สิ้นเดือนก็ต้องฉลองไง
วันนี้ก็ฉลองแล้วนะ
ปกติ
วันนี้ไม่ได้สิ้นเดือนก็ฉลองแล้วนะ
ปกติสิ้นเดือนก็ฉลองนะอ่ะ
ใช่สิ้นเดือนแล้วนะคะแบบว่าจ่ายค่าบ้านค่ารถอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็มาสวยกันนะคะ
อ่า
ต้องมาสวยกันด้วย
โอ้โหเกือบสี่ร้อยท่านแล้วโปรตาชั่งต้องออกแล้วแหละ
โปรโมชั่นต้องออก
แจกเลยดีกว่า ไม่แจกแจกหมายถึงแจกโปรแกรมให้เขารู้ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยคือเราเราแจก
อ่า
fourteen day สำหรับคนที่แบบซื้อตาชั่ง
อ่า
อ่ะวัดเราสามคนวัดนะคะโปรตีน
ค่าโปรตีน
ค่าโปรตีนสูงทั้งหมดทั้งหมดเลย
อืม
ใช่
ได้สีเขียวทุกคนนะคะเพราะพวกเรากิน shake เป็นประจำ
สีเขียวคือ healthy นะคะทุกคนอ่า
เขียวคือ healthy แล้วดูนะคะไขมันไม่มี
ค่ะ
ไขมันก็ healthy
มีก็ตามอายุ <laughs> นิดนึง
ใช่
นิดนึงมีบ้าง
อย่าผอมไป
เอ้ยถ้าอายุถ้าอายุว่ามันขึ้นค่าสีแดงได้มันคงขึ้นแล้ว
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกว่าติดมันอร่อยติดมันนิดหน่อยอร่อยจุงเบย
เออติดมันอร่อย เอ อแต่แต่ค่าระดับเซลล์อายุของระดับเซลล์
อายุน้อยมาก
ไม่ถึงสามสิบบอกเลย
ไม่ถึงสามสิบทุกคนเลย
ใช่
อ่าจริงๆแล้วสี่สิบหกนี่เท่าไหร่
ใช่
ป้าเท่าไหร่ป้ามีคนเรียกป้าอยู่
ป้า ป้าสี่สิบเจ็ด
จ้ะ
ป้าสี่สิบเจ็ดนะคะทุกคน
เรา ตามไปติดๆค่ะใกล้จะสี่แล้ว
อ่านี่ใกล้เลขสี่นะคะ
แทบจะแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะคิดว่าเป็นเพื่อนกัน
เพื่อน
โอเค
เราอาศัยตอนนี้แหละ
อันนี้ <laughs> อันนี้นะคะบอกเลยโปรตาชั่งดีมากๆนะคะใครยังไม่มีนะถือว่าเอามากเพราะว่าตาชั่งตัวนี้มันไม่ใช่บอกแค่น้ำหนักอ่ามันบอก
ใช่ อ่าบอกน้ำหนัก บี เอ็ม ไอ ไขมันเปอร์เซ็นต์ไขมัน muscle มวลกล้ามเนื้อ น้ำในร่างกายว่าดีหรือไม่โปรตีนในร่างกายถึงหรือไม่ระบบเผาผลาญเตี้ยหรือต่ำหมดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะหมดปะ วันนี้จะหมดไหมวันเนี้ย
สิบสองอันอะ จำได้เก่งยังไม่แก่จำได้หมดเลย
<laughs> โอเคโอเค โอเค
ไม่แก่
นะคะทุกคนต้องมีติดบ้านเอาไว้นะคะอย่าแบบชั่งแค่แบบน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้โฟกัสแค่น้ำหนักเราต้องโฟกัสกล้ามเนื้อด้วย
อ่าอย่างนี้เนาะจะบอกว่ามีหลายคนอะเริ่มมาดูแลตัวเอง
ใช่
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเห็นผลลัพธ์ออกกำลังกายเองแล้วก็มโนไปเองว่าแบบเอ้ยน้ำหนักขึ้นแล้วอ้วนแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ดูเลยว่าแบบจริงๆตาชั่งพวกนี้มันจะบอกได้เลยว่าเราออกกำลังกายสักพักมวลกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นนะคะ
ออกกำลังกายเอง ใช่ ใช่
อืม
หรือบางทีเราออกแล้วเรากินไม่พอ เราก็น้ำหนักลงแต่มวลกล้ามเนื้อลงด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดีใจว่าเฮ้ยน้ำหนักลงแล้วเปล่าที่
อืม
ใช่
ลงไปกล้ามเนื้อนะคะ
อ่า
ใช่แล้วจริงๆแล้วที่น้ำหนักเพิ่มเนี่ยอาจจะเป็นว่าเออไม่ออก
ใช
อ่า
เอ่อไม่ออกของเสียค้าง
กินน้ำน้อย
ใช่อุ้ยไม่ลดไม่ลดแต่หุ่นนี่เอวโอ้ย
กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหายมีผลอะไร
ท้องลดแล้ว ก็เนื้อหายระบบเผาผลาญเตี้ยลง
อ่าเตี้ยลง
คน
เตี้ย
นะคะ
ก็จะแก่เร็ว
เลยถ้าจะบอกผ่านจะเตี้ยเตี้ย
เตี้ยลง สารวันเตี้ยลงไม่ใช่นะคะความสูงไม่ได้เตี้ยลงแต่ว่ามวลกล้ามเนื้อหายคือเรา
เตี้ยเร็ว
ระบบเผาผลาญ
จะการระบบเผาผลาญคือจะเตี้ยลงแล้วก็เนื้อจะเหลวไม่แน่นปึ๊กปักแบบนี้นี่หยิดเข้าไหมหยิดเข้าไหม
เตี้ยลง
เนี่ย
ปกติจะหยิบแล้วก็ติดติดมือ
สิ่งสิ่งสิ่งที่เจอเยอะนะคือแบบผู้สูงอายุที่แบบกินเนื้อสัตว์แล้วย่อยไม่ได้อะ
เออ อ่
อืม
ย่อยไม่ได้ทำให้กินเนื้อสัตว์น้อย
า ค่ะ
แต่ละคนนะได้ตาชั่งไปวัดมาอุ้ยต่ำ
ค่าโปรตีนต่ำหมดเลย
ต่ำต่ำทุกคนเลย
โอเค
อืม
หนึ่งอะกินเนื้อสัตว์น้อยบางคนกลัวการกินเนื้อสัตว์
อ่า
ก็ย่อยยากด้วย
ย่อย
เออย่อย
ใช่ป่ะ
ยาก
ยากด้วยอะไรเงี้ย
โอเค
แล้วมันไม่ถึงทำไงคะถ้ากินเนื้อสัตว์เราไม่ย่อยกินอะไรแทน
งั้น ก็กินโปรตีนจากพืชแทน
อืมโปรตีนจากพืชแทน
อ่าซึ่งของเราเนี่ยกินโปรตีนจากเชคอยู่แล้วซึ่งทำจากถั่วเหลืองนะคะมันจะย่อยง่ายกว่าเนาะแล้วก็กินง่ายรสชาติอร่อยมีให้เลือกหกรสชาติเลย
ใช่เลยใช่เลย
อ่า จะบอกว่าการที่เราเข้าโปรแกรมแบบตาชั่งไม่ได้ได้แค่ตาชั่งอย่างเดียวนะคะเราดูแลให้ฟรีสิบสี่วันมี่ตารางอาหารตารางออกกำลังกายให้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆถ้าซื้อแค่ตาชั่งมันไม่ได้แบบนี้
ใช
ไม่ได้
อ่า
อ่าอันนี้ได้โค้ดไปด้วย
แล้วจะบอกเลยนะว่าตาชั่งเนี่ยมันวัดโปรตีนในร่างกายวัด muscle วัดกระดูกได้สามอย่างนี้มันเกี่ยวกับหนังหน้าด้วย
อ
อืม
ใช่
่า
หนังหน้า
ถ้า หนังหน้าด้วยหนึ่งโปรตีนมันสร้างหนังหน้าถูก
อ่
อ่า
ไหม
า
อ่า
อ่าแล้วก็
เล็บผมดีไปหมด
ใช่แล้วกระดูกนี่นะกระดูกหน้ายุบ
อืม
กระดูกหน้ายุบกระดูกพรุนอ่ะมันพรุนที่หน้าด้วยไม่ได้พรุนที่ตัว
อ่าโอเค
หน้า
มันพรุนที่หน้าด้วย
หน้าคุณน่ะทุกคน
แล้วก็
เห็นภาพเลย
<laughs>
ใช่แล้วคอลลาเจนมันจะยุบลงไปตามตามกระดูกหน้าที่พรุน
อ่า
อืมอืม
ฉะนั้นคือแบบว่ารักษากันกระดูกด้วยส่วนใหญ่วัดกันอ่ะค่ามวลกระดูกต่ำ
อ่า
อืม
โปรตีนต่ำ muscle ต่ำมันหมดอ่ะคุณไม่รู้หรอกถ้าคุณไม่มี
อ่า ใช่โอเคใครสนใจนะคะพิมพ์ตาชั่งหรือสี่เก้าเก้ามานะคะทุกคนอันนี้เป็นโปรพิเศษเลยนะคะสำหรับคนที่ดูไลฟ์
ใช่ เฮ้ยไอ ไอสิบสองอย่างที่พูดมาคือแค่สี่เก้าเก้าเองเหรอ
สี่เก้าจ้ะ
สิบถุง
ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรแพงเราอะอยากจะดูแลคนนี่เราเป็นโค้ชสุขภาพนะคะ
ตาตาชั่งชั่งน้ำหนัก อย่างเดียวก็ราคาห้าร้อยอยู่แล้ว
อ่าโอเคใครสนใจนะคะอย่าลืมพิมพ์ตาช่างหรือสี่เก้าเก้ามานะคะ
พิมพ์ได้เลยค่ะ
อ่าพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปจบกันที่เซตสุดท้ายนะคะอ่าทุกคนเตรียมตัว
เข้าที่ค่ะเข้าที่เข้าที่
เข้าที่ประจำที่
ถ้าอยู่คนเดียวทำรัวๆไปเลยสี่ท่าไม่ต้องหยุด
ซ้ายมือคุณมากเคยมาชลบุรีเอ้ยมีนบุรีซ้ายไหนคะซ้ายมือคุณหรือเรา
รัวๆไปเลยค่ะ
ไปชลบุรีกันหมดเลย
คุณอุไรบอกว่าซ้ายมือคุ้นมากนะคะซ้ายมือนี่ฝั่งไหน
เธอแหละเธอแหละ
อ๋อดิฉันเหรอคะทำไมช่วงนี้จะบอกว่าช่วงนี้มีคนทักเกดเยอะมากค่ะว่าแบบหน้าคุ้นพี่นิ่มหรือเปล่าอันนู้นนี้คือหน้าเกดโหลขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เธอแหละ
เป็นคนทุกที่ใช่ไหมเรา
<laughs> เป็นคนทุกที่อ้าวพิมพ์มานะคะคุณสายใจพิมพ์ตาช่างเดี๋ยวทักไปนะคะทุกคน
มา
อ่ะเตรียมตัว
เบ่งหน้าท้องนะคะหายใจก้าวมือขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันอีกสองเซตรัวๆย่อขาลงนิดนึง
เตรียมตัว
ไป
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ย่อไว้ไม่ต้องยืดขึ้นมานะคะย่อไว้ให้กล้ามเนื้อขาได้ทำงานนะคะ
อ้าว แค่แท็บ
ไปไขว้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 
อ้าว ฮู้ ฮู
แขนใช้ปลายเท้านั่งเฉยๆย่อขาไว้นะคะให้หน้าขาทำงาน
้ ฮึบ ไป ฮึบ ไปเรื่อยๆ
ไป อีกทีหนึ่งไป
ฮึบอ่า ฮู้ หน้าท้องหน่อยเร็ววันนี้บอกแล้ว full body นะคะเมื่อกี้แขนนี่มาหน้าท้องแล้ว
อ่ะ
ไป ฮู้
ไป
อึ๊บ อ้าว ฮู้ฮู้
เตะ
ฮึบ ฮึบ
ทำไมพี่รู้สึกว่าวันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์แล้วไม่รู้สงสัยปาร์ตี้ ทำไมจะรู้สึกว่าวันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์
ก็ปกติเก๋มาแบบเสาร์อาทิตย์ไง
เออ
เออวันนี้แอลมานะคะแอลจะมาวันอังคาร
วันนี้วันอังคารใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ธนาคารค่ะดูจากสี sport bra ของพี่เก๋เลย
ใช่จ้ะ ไป quad twist ฮึบฮึบ ไป จริงจังนะเนี่ยจริงจังจริงจังมากเลย
จริงจังได้แต่อย่าดม
อ้าว ไปเร็ว ฮู้
ตึงมาก
อึ๊บ
ตึงมากแม่
โอเค
ให้แขกทำเยอะนิดนึง
โอ้ยตาช่างเยอะเลยนะคะเดี๋ยวทักไปนะคะทุกคน
แต่ตาช่างสี่เก้าเก้าน่ารักจ้าสามคนได้เลย มา ยก
ฮึบ อ้าว
สูงไว้ค่ะ
ฉี่
ถ้ารู้สึกตึงตรงนี้นะคะเปิด
อ้าว ไป ฮึบ ฮึบ
ยิ่งกว่าเชียร์มวยอ่ะพวกเรา
อ้าว
นี่ทำอะไร
ไป เออ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ตอนนั้นอยู่ ต่อยเซ็ตต่อยเซ็ต
อ้าวเซตสุดท้ายสู้ๆทุกคน
รู้ว่าเราจะเดิน
สู้ๆไป
ย่อไว้
ฮึบ
พี่เก๋รู้ได้ไงอ่ะ
รู้เลยแค่ก้าวนี่ก็รู้แล้ว คือเล่นมาสามเซตแล้วยังจะเก้าอ่ะคิดดู
เออยังจำไม่ได้อะยังจำไม่ได้
ถ้าเราเป็น
อ้าว
เบอร์นี้นะ
ฮึบ อ่ะไป
ปกติมันต้องสี่คน
เออใช่ปกติ
สี่ห้า
ก็บอกให้มิ้นมาอีกคนมิ้นก็ไม่เอา
โอ้มีที่ยืนเหรอยะ
ไปแล้วฮึบ อ้าว
ห้า หายใจตอนยกขา
อ้าว ไป บอกเลยว่า กิน
เอาอีกเอาอีก
กิน กินกันไม่ลงจริงๆ โอ้
เขาบอกเขาบอกอะไรหนึ่งหนึ่งอะ
เขาบอกว่าให้แถมให้
ไม่
อีกเซตหนึ่ง
เขาเรียกคืนกำไรเซ็ตคืนกำไรนะคะทุกคน อ้าวไปฮึบ ฮึบ
ทำไมหน้าเราดูยังสบายดีกันอยู่
สบายดี
แหมกินไปเยอะเลยยะ
สบายดีไทยแลนด์
กินไปเยอะกินไปเยอะแอนเหลือเฟือ
อ้าว เอาออกหน่อยเอาออกหน่อยเร็ว
ตอนนี้ทำท่าแห้ก็ไม่ทันแล้วใช่ไหม
แต่เก๋เชื่อว่าคนที่บ้านนะเขาก็อยากเล่นอีกอ้าว รู้สึกปวดตูดไปหมดแล้ว
อันนี้เราก็หยุดแล้วก็ไปอีกเซตหนึ่งใช่ไหมคะทุกคน
ถูกต้อง เซตเซตนี้เสร็จเราก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปต่อ
ยก ยกโอ้โห
ฮึบ
เปิด ยก
ฮึบ ฮึบ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ท่านี้มีช้างเป็นแรงบันดาลใจนะคะ
อ้าว
รู้ฉันเป็นผู้หญิง
กลับไปบ้านจะจะเหลือไหมเนี่ย ตอนแรกมีตัวเดียวก็แย่แล้วนะทีนี้มีสองตัวนะร่างเล็กกว่าเดิม
อ้าว โอเค อ่ะทุกคนใครอยากได้อีกหนึ่งเซต
ใคร อยากได้อีกหนึ่งเซต
พิมพ์เลขสี่
พิมพ์เลขสี่มา
พิมพ์เลขสี่มา
นี่อย่างกับใบหวยใครอยากได้เพิ่มอีกหนึ่งเซตนะคะหรืออยากจะแกล้งโค้ชสามคนนี้ เอาอีกเซตหนึ่งนะคะพิมพ์เลขสี่มานะพิมพ์เลขสี่มาเลย
เหงื่อเหงื่อยังไม่ออกเลยอะ
เออแต่หายใจไม่ทันแล้วนะ หายใจจะไม่ทันแล้วนะเนี่ย
คุณขอมานี่คุณถามดิฉันหรือยังคะ
เป็นไรเป็นไร อ๋อคุณไม่ไหวเหรอ
เอาไว้ซะบ้าง
อ๋อ คุณก็ต้องไหวสิแหมคุณมาไกลคุณเอาให้คุ้ม
นี่ใครหลงมาเข้าเพจพวกเรานะคิดว่าเป็นเพจใบหวยนะหนึ่งสองสี่เก้า
ใครจำได้บ้างหนึ่งนี่อะไรสองอะไรวะสี่อะไรวะ
โอ้ยมีคนชมเราน่ารักด้วยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
วายอ
อ่าฮะ
มาว่าย่ออ้าวเร็วอ้าวใครอยากได้อีกเซต
แอลเมื่อกี้มีหมั่นไส้เขาไม่เขาไม่รู้ตัวว่าใครไปชลบุรีอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะใครอ่ะ
เขาไม่รู้ตัวไปอยู่บ่อยเลยอ่ะ
เออ
มีนบุรีมีนบุรี
เดี๋ยวแฟนเพจพี่ซินนี่ซาดิสมากเลยนะ
สี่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 คืออะไร
โหดเอาอีกไง
อีกสี่รอบเหรอ
ไอ้สี่สิบแล้ว
ไม่ไหวมั้ง
พอ
พิมพ์สี่นี่หมายถึงอีกเซตเดียวค่ะสองรอบค่ะสองรอบค่ะอย่าเข้าใจผิด
เซตเดียว ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ให้พิมพ์สี่ไงโอ้ตายแล้วสี่ยาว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 
ยาวเลยเหงื่อไหลรัวๆต่อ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 เอ้า
เอา
คุณ
ต่อต่อต่อ
เอาเอายาเอายาดมไหม
ฮะ
คุณคุณพัน
เอายาดมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ล้มไปกับพื้นก่อน
คุณพันธิตานี่เก็บกดอะไรมา เก็บกดอะไรมาก่อน
คุณปานิตา
เดี๋ยวเขาเพิ่งเข้ามาไงเขาเพิ่งเข้ามาไงเขาเพิ่งเข้ามา
ว่าคุณพันธิตายาวแล้วคุณละไมคุณละไม
ยาวกว่า
ยาวกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแข่งเลขสี่เราให้เขากดสี่ทำไมเราแจกของเหรอ
เดี๋ยว
เขาเขาไม่ได้ทำหรอกเขาบอกให้เราทำ
เดี๋ยว
เราแจกของรางวัล
คนที่พิมพ์ยาวเนี่ยคือคนที่ไม่ได้ทำ
อ่ะ
เขารู้
เขาให้เราทำเขาไม่ได้ทำ
อ่ะ มาเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะทุกคน
พิมพ์เอามันนะเนี่ยเรา
อ่ะมา แล้วเขาก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะ อุ๊ยมือลั่น อุ๊ยมือลั่นมา แถม
นี่นะเซตนี้นะย่อพับไปเยอะๆให้ได้เซตสุดท้ายแล้วเต็มที่นะคะ
อ่ะ
ย่อ
ไป
ไม่ต้องยืดค้างไว้
ฮู
อ้ยากได้ใช่ไหม
ฮึบ
จัดไป
ต้องทำด้วยได้ไหม
อยากได้ ย่อ
กดแชร์ยังเนี่ยให้เราทำไว้เยอะๆเนี่ยกดแชร์หรือยัง
คุณละไมกดแชร์เดี๋ยวนี้เลย
คุณพันธิตาด้วยกดแชร์ด้วย
ใช่ นานๆนานๆนะคะ
อ้าวเร็ว
นานๆจะมานะคะแก๊งแก๊งเจแอนแอนเสมอมา
เร็ว อ่ะมาต่อ
ชอบก้นน้องซินดี้มากเลยค่ะ
อ่ะหันตูดให้เขาดูหน่อยเร็ว
Three, two, one, go!
เดี๋ยวเวียนหัว เออ ไปเร็ว ฮู้ ซ้าย ขวา ฮึบ
เมื่อวานเนี่ยเล่นก้นไปห่วงคนอื่นอยู่เลยเนี่ยเรียกไปเปล่าไม่รู้
อ่ะมาสควอตกันค่ะทุกคน อ่ะมาเลย ฮู้
คนขอไม่เหนื่อย
Three, two, one,
ไป
ฮึบ
ออกชวิต
ย่อแล้วก็ทวิตไป เกร็งหน้าท้องย่อลึกๆเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะทุกคน
พับสะโพกไปด้านหลังเยอะๆ
อ่ะ แอนไป เพื่อความที่อยากจะมีตูดสวยงามเหมือนพี่ซิน ฮึบ จริงๆสควอตอย่างเดียวไม่ได้นะ
ท่าสี่แล้วก็ท่าหนึ่งเลย
ต้องกินโปรตีนด้วยนะเออ
ใช่เราจะไม่ย้อนแล้ว
อาหารตูดอาหารตูด
อ่ะ อาหารตูดด้วยต้องกินอาหารตูดด้วยนะคะทุกคน ฮู้
ไป
ฮึบ อ้าว
มา
ฮึบ อ้าว
ขึ้น
ฮู
นี้ตรงนี้
้ เออ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้คืออะไร
สะโพก
อ๋อนึกว่าตะมุตะมิ
ถ้าทำแล้วนะคะรู้สึกอ่ะมันดีดตรงนี้ก็คือตรงนี้นะคะ
ฮึ อ้าว ฮู้ อ่า
ไปไหนนะคะ
อุ้ยรอบนี้นางไม่ลืมรอบนี้นางไม่ลืม
โอ้โห ในที่สุดในที่สุด
ในที่สุดนางไม่ลืม
แต่สุดท้ายนางไม่ลืมนี่ฉันให้โอกาสเธอแก้ตัวเนี่ย
ฉันไม่มีสมอง
ไป คือเล่นสี่รอบแล้วถ้ายังลืมอีกก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว
กดให้อภัยความ
เฮ้ยนี่เราแกล้งแขกหรือเปล่าเนี่ย อ้าว
สู้ว่าไป
อ่ะ
แกต้องหันหลังไปแล้วไปต่อยสองคนนี้
ใช่เหรอ
เหมือนไส้นางเหมือนไส้นาง
อ้าว เออ
ไป
อ้าว ฮู ฮึบ ไป ฮู้
ว่าไป
ขาเริ่มสั่น
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ขาเริ่มสั่นแล้วจ้ะทุกคน
แล้วดู
ทุกคนอย่าพิมพ์สี่มาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
แล้วดูคนขอนะ
เอาเร็ว ฮู้ ฮู้ ฮึบ
เขาอาจจะนั่งหัวเราะอยู่ก็ได้
นั่นไงคุณแต่บอกน่าสนุกจังค่ะวันนี้ไม่ได้เล่นนะคะแชร์ไว้แล้วค่ะ อุ้ยตาย
อุ้ยตาย
อ่ะ ไป
แชร์
ฮู้
ด้วยนะคะ
อ้าวไปเร็ว ฮึบ ไปเร็ว ฮู้ ฮึบ twist ค่ะ twist อ้าว
ห้า
โอ้โหหายใจทางผิวหนังแล้ว ฮู้ อ้าวมา
เมื่อกี้ครั้งสุดท้ายเป็นไง
เข้ามาเพจนี้เหมือนอยู่ในเขาวงกต เขาเป็นอริสหรือเปล่า
บ้านเหมือนกว้างบ้านเหมือนกว้าง
อ๋อมันกว้าง
บ้านเหมือนกว้าง
ขา
ยกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เขาบอกว่าแค่ดูก็มีความสุขแล้วค่ะอ้าว ถามโค้ชด้วย อ้าวมาแล้ว กดแชร์หรือยังเนี่ยจะจบอยู่แล้วใครยังไม่กดแชร์รบกวนกดแชร์หน่อยนะฮึบ เย้เอาแตะแตะมือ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 ให้เรียบร้อย
อันนี้อย่างนี้
ทุกคนค่ะ
โอ้
กดห้ามาแล้ว
กดสี่สี่สี่
ไม่ห้ารอบ
ไม่เอา อ๋อไม่เอา